ครับผม สวัสดีครับผม ผมใจแอนครับ จากแผนกการตลาดอยู่กับน้องอ้น แผนกอะไหล่นะ
สวัสดีครับ ผมอ้นพาร์ท Poise Harley-Davidson of Khon Kaen ครับ
วันนี้เราจะพามาชม Unbox Rockford Fosgate กัน ว่ามีในกล่องเนี้ยมันมีอะไรมาบ้างนะครับผม อ่ะ น้องอ้นเริ่มเลยดีกว่า
อ่ากันเกินว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นสำหรับคออ่ามันจะเป็นชุดลำโพง Rockford Fosgate สำหรับ All New Street Glide แล้วก็ Road Glide นะครับ
อ่า All New ก็คือปี
อ่า
สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นไปนั่นเอง
ใช่ปียี่สิบสี่ขึ้นไป อ่า unbox เลย
นะ ดูครับผม ข้างใน
ดูซิอันนี้จะเป็นของรุ่นไหน อ่า แกะให้ดูเลย อ่า อันนี้ขอวางก่อน
ขอวางก่อน เดี๋ยวเราให้ดูดอกลำโพง ตัวดอกลำโพงก่อนว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับ มือจะสั่น มือจะสั่น
ขอโทษครับ ตื่นกล้อง
<laughs> ตื่นกล้อง ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ
อ่า นี่ในในตัวดอกลำโพง อ่า ในตัวของดอกลำโพงนะครับ เนี่ยจะมี ตัวดอกทุ้มแล้วก็ดอกแหลมมาให้เลยในตัว อืม
นะอัน บริเวณนี้ก็คนที่เล่นลำโพงก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเสียงทุ้มเสียงต่ำ ย่านต่ำเนาะอันนี้ก็สองอันนี้ก็จะเป็นย่านไฮของเสียง อ่าข้างหลัง ก็จะเป็นโลโก้ของ Rockford Fosgate จะเป็นอย่างนี้ ของแท้แน่นอนรับประกันทั้งหมดก็จะให้มาสองตัวก็คือหนึ่งคู่
อ่าหนึ่งหนึ่งคู่ด้านหน้า
นะ อืมหนึ่งคู่ด้านหน้า ส่วนตัวฝาปิดมันจะเป็น
ฝาปิดอ่า Road Glide กับ
เป็นแบบนี้
Street Glide จะ คนละทรงกัน อ่า เดี๋ยวเอาของ Street Glide มาให้ดู
ตัวลำโพงอ่ะของ Street Glide Road Glide อ่ะเหมือนกัน ต่างกันที่แค่ตัวฝาปิดฝาครอบมันนี่แหละ
ตัว ตัวฝาปิดด้านหน้า
อืม
อ่า จะต่างกันตรงนี้
อันนี้จะเป็นของ
Street Glide ครับ ตัวนี้อ่าจะเป็น Rockford เลย
อ่าตัวนี้จะเป็น Street Glide อันนี้
ของ Road Glide
อ่าเป็น Road Glide จะเป็นอย่างนี้ก็จะใหญ่ตามหน้ากากรถ
ใช่
ตาม fairing รถ
แต่แต่ตัวแต่ตัวดอกเนี่ย เท่ากัน
เท่ากัน
ใช่ ตัวดอกเท่ากันเหมือนกันทั้งหมดเลย
อืม มีลำโพงไปแล้วถ้าไม่มีตัวนี้ก็จะไม่สามารถที่จะมีเสียงได้ขับเสียงได้
นี่
ตัวนี้ก็สำคัญ
ตัวนี้ จะเป็นตัว ชุดแอม อ่า ตัวนี้จะไม่เหมือนกับตัวปีสองสามจะเป็นแอมชุดใหม่
ครับ
อ่า ขนาดของแอมเนี่ยห้าร้อยวัตต์
คำว่าห้าร้อยวัตต์เอ่อหลายคนอาจจะสงสัยมันคืออะไรห้าร้อยวัตต์สองร้อยห้าสิบวัตต์นู่นนี่นั่นก็คือมันเป็นกำลังขับของแอม ถ้ายิ่งวัตต์เยอะขับเสียงออกมาได้
ดีขึ้นดังขึ้น
ได้ดีขึ้นได้แรงขึ้นอืมนั่นเอง
ถ้าถ้าเกิดอ่าอยากติดตั้งด้านหลังเพิ่ม ไม่จำเป็นต้องซื้อแอมเพราะว่าแอมตัวนี้เนี่ยมีมาให้แล้ว ก็คือถ้าจะใส่ด้านหลังเพิ่มเนี่ยเปลี่ยนแค่ตัวดอกลำโพงด้านหลัง แล้วก็ฝากระเป๋าเพิ่มชุดติดตั้ง เพิ่มชุดสายไฟติดตั้งอีกหนึ่งชุด อ่า
แค่นั้นจบเพราะว่าเพราะว่าไอ้ตัวแอมมันสูงอยู่แล้ววัตต์กำลังวัตต์แม่งพออยู่แล้วแค่นั้นจบเลยจบเลยง่ายๆ
ใช่แค่นั้น ใช่ อ่ะถัดมาเป็นด้านหลัง
ชุดหลัง
อ่าเปิดมาก็จะเจอตัว
ชุดหลัง ฝาครอบ
ตัวอ่าฝาครอบฝาครอบตัวลำตัวดอกลำโพง
อืม เดี๋ยวเราเปิดให้ดูสักอัน
มีมีโลโก้ของ Rockford มาให้ด้วยอ่ามา
ใส่ไปยังไงใครก็รู้ Rockford แน่นอน
แค่เห็นตรงนี้ตัวตรงแค่เห็นเออตัวฝาครอบตรงกระเป๋าหลังก็รู้แล้วว่า stage สองแน่ๆ
อืมจริงๆไม่ต้องไม่ต้องเห็นโลโก้ก็รู้นะเปิดเสียงฟังนี่ก็รู้เลยว่าเป็น Rockford มันต่างกันจริงๆกับของเดิมนะต่างกันมาก
อันนี้เสียงมันเสียงมันใสมากเลยนะ
ๆเสียงมันใสใสกิ้ง
เป็นตัวดอกลำโพงละนี่
โอ้โหอย่างใหญ่
ก็จะมีมาให้อ่าตัวดอกทุ้มดอกแหลมเนาะ
อืมใช่
อ่ามีมาให้เหมือนด้านหน้าเลย
แล้วคิดดูดิถ้าเปิด ใส่เต็ม stage ของเขาอะเนาะว่าลำโพงคนขับคนซ้อนจะดังขนาดไหนอืมด้านหลังก็มีโลโก้เหมือนกัน
อ่า มีมีคนมาถามแล้วว่าเอ้ยมันมันต่างจากของเดิมที่ติดรถมายังไง
อืม
อ่าแน่นอนครับมันมันต่างอยู่แล้วคือในตัวของของเดิมอ่ะในในตัวของเดิมเนี่ยมันเป็นแค่ดอกลำโพงดอกเดียวชุดรวม แล้วแอมที่ให้มากับตัวรถเนี่ยมีกำลังขับแค่สองร้อยวัตต์เท่ากับว่ามันจะออกดอกละหนึ่งร้อยวัตต์
อ่า
อ่าแต่ในของ Rockford Fosgate เนี่ยคือให้แอมมาเลยห้าร้อยวัตต์ ซึ่งถ้าเปลี่ยนจากถ้าเกิดใส่แค่ด้านหน้า มันจะขับอยู่ดอกละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัตต์ รวมเป็นสองร้อยห้าสิบวัตต์
อืม
ถามว่ายังดังดังดังได้อีกก็คือเพิ่มชุดหลัง แล้วก็ไม่ต้องซื้อแอมเพิ่มเพราะแอมมาให้แล้วห้าร้อยวัตต์ถ้าใส่แค่ข้างหน้ามันก็จะเหลือแอมอีกแอมให้ใช้อีกสองร้อยห้าสิบวัตต์
โอเค เออเออ เออก็คือแอมมันทำมาเผื่อไว้ติดข้างหลังอยู่แล้วแหละพูดง่ายๆจะไม่ต้องเสียตังค์หลายรอบ
ใช่ ใช่จะไม่ต้องเสียหลายรอบ
สมมติว่าวันนี้เราติดตั้งชุดหน้าไปเนี่ย โอเคเราพอใจกับเสียงมันแล้วแต่เราอยากให้มันดังขึ้นไปอีกอยากให้มีอรรถรสในการฟังเพลงมากขึ้นไปอีกก็แค่เพิ่มชุดหลังสองอีกคู่หนึ่งจบแอมไม่ต้องเปลี่ยน
ก็เพิ่มชุดหลัง ใช่
ชุดเนี้ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ประมาณหนึ่งแสนนิด
เฉพาะคู่หน้า
ๆอ่า คู่หลังด้วย ถ้าถ้าถ้าคู่หลัง
อ๋อถ้าถ้ารวม ถ้ารวมรวมหลังด้วย
ใช่ คู่ถ้าถ้าแค่คู่หน้าเนี่ยจะอยู่ประมาณห้าหมื่นถึงหกหมื่นประมาณนี้
หรือใครอยากดูรีวิวเต็มๆของอันเนี้ยไปดูได้ที่คลิปของที่แก๊งเซลล์ของ Poise เคยรีวิวไปแล้วหาดูได้ตาม
อ่ารีวิวไปแล้ว
YouTube และหน้าเพจก็มีนะครับ